ดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์หรือว่าจิตวิญญาณ ของราชสีห์ชาวราศีสิงห์เนี่ย อาจจะมีโอกาส คนรักเก่า กลับหวนคืนมาหรือชาวราศีสิงห์ที่มีความลับอยู่ ระวังจะถูกเปิดเผยอาจารย์สรุปดีหรือไม่ดีวันนี้ เอาเป็นว่าดีเนี่ยเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดที่กำลังสับสน เกี่ยวกับเรื่องของคู่รักคนรักของเราอยู่ตัดสินใจไม่ได้ หรือบางท่านเริ่มเปิด โอกาสให้กับตัวเองใหม่ ในเรื่องความรัก ในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ถามว่าจะเจอคนที่ถูกใจหรือเปล่าอาจารย์ต้องบอกเลยว่า มันมาโดยที่เราก็ ไม่ได้ตั้งตัวเพราะฉะนั้นในเรื่องของมหาเสน่ห์เนี่ย ชาวราศีสิงห์เป็นราศีที่มีเสน่ห์มากที่สุดทั้ง12ราศี เพราะนั้นชาวราศีสิงห์ใครที่ยังหวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องของสถานะความชัดเจนความมั่นคงยังไม่เกิดขึ้นต้องบอกว่า เรื่องของความสัมพันธ์ อย่าเร่งเรา อย่าไปเร่งให้มะม่วงสุกเร็วเกินไป ให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวคำพูดดีๆมันก็ทำให้เรารู้สึกดีแต่มันจะไปเข้าทางสำหรับคนที่พูดเป็น แต่ไม่ได้จริงใจอันนี้ก็มีเพราะฉะนั้นในเรื่องของค่อยๆดูกันไปค่อยๆดูใจ อะไรพวกนี้มันมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่าความรัก จะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องของ การเงินการทองในกระเป๋าเราด้วย ก่อนหน้านี้ชาวราศีสิงห์อาจจะกำลังคุยอยู่กับใครหลายๆคนแต่มันจะมีหนึ่งในนั้นคือของจริง ความรักในครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านเรื่องของงานหรือบางท่าน ชอบในเรื่องของออนไลน์อาจจะหาคู่ในแอปพลิเคชันอันนี้ก็เกิดขึ้นได้แต่อาจารย์ต้องบอกนะว่าการเจอกันในรูปแบบของออฟไลน์เนี่ยหรือว่าการเจอในความสัมพันธ์ที่มันคือปกติของ สัตว์โลกมนุษย์มันควรจะเป็นอย่างนั้นถามว่าออนไลน์มันดีไหมมันก็ดี มันได้เจอเร็ว แต่บางครั้งบางคราวไอ้เหี้ย แม่งไม่ตรงปกเลยว่าอาจารย์ขา เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันสามารถแล้วยิ่งต่อไปนะถ้า AI มันเก่งยิ่งกว่านี้นะ โอ้โหมันแยกแทบไม่ออก นะเพราะฉะนั้นการที่เจอกันเป็นตัวตัวเจอกันแบบเป็นๆอันนี้ดีกว่าเอาเป็นว่าสำหรับคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆเลือกแล้วก็ระวังเรื่องของรักซ้อนด้วย เนี่ยเพราะบางท่านอยู่ในระหว่างทาง ที่ยังไม่ได้ 100% ถึงแม้ว่า ในทางปฏิบัติไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแต่ในเรื่องของข้อกฎหมายมันยังมีความเกี่ยวโยงกันอยู่มันก็เลยกลายเป็นว่าถึงจะเจอคนที่ถูกใจ แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้อาจารย์บอกเลยว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีความโลภหรือว่าอยากจะได้อะไรก็แล้วแต่ อยากจะได้สมบัติถ้าจดทะเบียนแต่งงานแล้วหนูจะได้สมบัตินะถ้าผัวตายหาเนี่ยหนูก็รวยเลยนะ อันนี้อาจารย์บอกว่าเป็นความคิดที่ แย่ที่สุด ไม่ต้องไปอยากได้อะไรของเขาเพราะสุดท้ายแล้วเชื่อเถอะว่าอะไรที่เป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา อะไรที่เราอยากได้ให้ตายหายังไงก็แล้วแต่แต่ถ้ามันไม่ใช่ของเราก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนบนโลกใบนี้ถูกวางมาหมดแล้วว่าจะต้องเจอกับใครจะต้องคู่กับใครหรือว่า บางคนอาจจะโสดแม่งตลอดชีวิตอันนี้ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นโลกใบนี้มันเป็นแบบนี้แหละ ถ้ามองทางหลักวิทยาศาสตร์ มันคือการคัดสรร ทำไมบางคนถึงมี เมียเยอะจังอาจารย์แต่ผมเนี่ยยังสาวกาวอยู่เลยอาจารย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยชาวราศีสิงห์ต้องบอกว่าเรื่องงานจะส่งผลให้ชาวราศีนี้เจอคนที่ถูกใจอย่างเป็นแน่ ยังไงก็แล้วแต่ การที่เราเตรียมตัวหรือว่าวางแผน ดีกว่าหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราต้องมีความรู้ส่วนหนึ่งที่จะมองคนให้ออกท่านใดตัดสินใจไม่ได้มีความลังเลสงสัยอยู่ อยากจะดูดวงกับหมอดูแอดไลน์มาหาอาจารย์094ไม่มีดูดวงฟรีนะ ไม่ได้ทำการกุศล เพราะบางท่านก็มาอาจารย์ ครับสวัสดีครับมาในไลน์ ดูดวงเสียตังค์ด้วยอ้าวไอ้เหี้ยถ้ากูไม่เอาตังค์แล้วกูจะเอาเงินที่ไหน จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะท่านใดอยากจะดูดวงก็094 419 8566สำหรับดูดวง แต่ถ้าท่านใด อยากจะเข้ามาสู่หมวด VP กระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีรุ่นนี้ 13,900 ผ่านพิธีปลุกเสกมหาเทวพุทธาภิเษก ด้านในตู้นี้ 29,700 หนังอย่างดีจากอิตาลีงานมือ 100% 094 781 4568 สำหรับกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์เศรษฐีสีสวยสดใสนะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของการพยากรณ์เนี่ย คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจารย์แนะนำว่าในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสพากันไป ตากอากาศพากันไปเดินเล่นไปหาอะไรที่มันมีความสุขหน่อยนะ ดูเหมือนว่าชาวราศีสุขหลายชาวราศีสิงห์ หลายท่าน ไม่ค่อยจะมีความสุขกับชีวิตครอบครัว จำไว้ว่า บางครั้งครอบครัวก็เหมือนกับที่หลบ ฝนหลบพายุ แล้วมันก็มีอีกมุมหนึ่ง ครอบครัวก็กลายเป็นพายุเสียเองอันนี้ก็มีแล้วอาจารย์อยากจะสอนเหล่าท่านสุภาพบุรุษหลายๆท่าน นะที่มีความเชื่อ ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว หาเงินมาได้ส่งให้เมียส่งให้ลูกแต่ลึกๆภายในแล้วยังรู้สึกอยากจะควบคุม เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าการที่เราอยากจะมีคู่ที่ดีไม่จำเป็นต้อง perfect หรอก แต่ การให้เกียรติกัน การปกป้องเพศหญิงมีความสำคัญกว่า ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะหาเงินได้เยอะยังไงก็แล้วแต่แต่ความเป็นผู้หญิงก็ยังต้องการ มันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเป็นเรื่องของยีนที่จะต้องปกป้องกันและกันเพราะฉะนั้นใครที่แต่งงานแล้ว แล้วคิดจะควบคุมคู่ คิดจะควบคุมลูกอาจารย์บอกเลยว่าคนเหล่านี้ควาย อาจารย์เทพมึงพูดแรงไปวะเนี่ยพ่อตายเหรอมึงพูดแรงขนาดเพราะอาจารย์เคยเป็นควายมาก่อน สมัยตอนที่อาจารย์ ช่วงวัยรุ่นเนี่ยนักดนตรีส่วนใหญ่แล้วถึงจะไม่หล่อหรือว่ายิ่งหล่อแม่งก็ยิ่งได้ผล มันก็จะมีเรื่องของความเร้าเกิดขึ้น แล้วหลายๆ ครั้งในยุคนั้นเนี่ย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตที่อาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของ การปี้มากนะช่วงนั้นเป็นวัยรุ่นเขาเรียกว่าพร้อมที่จะส่งกระสวยอวกาศไปทั่ว จักรวาล มันก็กลายเป็นว่าเห็นบั้นท้ายใหญ่หน่อยไม่ได้เห็นรูปทรงที่มันยั่วยวนไม่ได้กูได้ขนลุกเกลียวเลยว่ะ แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์ตกใจแบบสุดขีดในชีวิต ช่วงที่อาจารย์เรียนอยู่ปวส ไทยวิจิตรศิลปะรัชโยธิน แฟนอาจารย์เนี่ยสมัยเรียนเขาก็เรียนอยู่ที่มสว ประสานมิตร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงนั้นเป็นช่วงเทศกาลเบียร์สด ช่วงนั้นเข้าหน้าหนาวแล้วปลายตุลาเนี่ยก็เรียกว่าต้นหนาวแล้ว อาจารย์ก็ไปออดิชั่นที่ ลานเบียร์หน้าซีคอนสยามซีคอนสแควร์ ออดิชั่นติดก็ได้เล่น มันมีอยู่วันหนึ่งจำไม่ได้ว่าวันไหนจำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่า ประมาณสัก2 ทุ่มเนี่ยเริ่มเล่นดนตรีแล้วอาจารย์ก็เล่นอยู่กับวงจำชื่อวงไม่ได้ชื่อวง สตางค์หรือวงอะไรสักอย่างหนึ่งเปลี่ยนชื่อวงเยอะ ก็ไปเล่นตรงนั้นขณะที่อาจารย์กำลังร้องเพลงหวยหวนของพี่อู๋ธนาธรอยู่หัวใจกระดาษ โอ้โหขณะที่กำลังร้องอยู่เนี่ยแสงมันก็ส่องถามว่ามันมองเห็นชัดหรือเปล่ามันก็สลัว ด้านหน้าที่เป็นลานเนี่ย เวทีมันจะถูกยก step มา step หนึ่งแต่มันก็มีอีกฝั่งหนึ่งที่นั่งอยู่ระดับเดียวกับนักดนตรีเป็นเต็นท์ขึ้นมา ขณะที่อาจารย์ร้องเพลงอยู่ตาของอาจารย์ก็ไปเหลือบเห็นผู้หญิงอยู่กลุ่มหนึ่ง ชุดนักศึกษา ก็ไม่ได้แน่ใจไม่ได้สนใจอะไร ไอ้เหี้ยคุ้นว่ะนั่นสิ คุ้นด้วยคุ้นมากเลย คุ้นมากเลยว่ะเฮ้ยยังไงวะเนี่ยแล้วก็ไล่ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยคนที่นั่งอยู่แม่งก็คุ้นว่ะ แล้วก็ไล่ไปอีกสักพักหนึ่งอุ้ยไอ้เหี้ยคนนี้ก็คุ้น อาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเขาสามารถที่จะรวบรวม มาได้ยังไง ไปเอาเบอร์โทรศัพท์แล้วติดต่อมานั่งดื่มเบียร์สดกันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วถามว่าทั้งหมดนั้นเกิดอะไรขึ้นเอาเป็นว่าอาจารย์ทำชั่ว นะในช่วงขณะนั้นอาจารย์ขนแม่งลุกไปทั้งตัวเลย ก็อธิษฐานจิตว่าอย่าให้เกิดอะไรเลยกำลังทำงานอยู่อยากให้หมดช่วงนี้เร็วที่สุดแล้วอยากให้หมดผ่านคืนนี้ไปเร็วที่สุด ยิ่งนิ่งยิ่งน่ากลัวว่ะนั่งกินนั่งดื่มอะไรกันอยู่3คนมันคุ้นหมดเลยแล้วทำไงวะสุดท้าย อาจารย์ก็ไม่ได้ลงไปทักเล่นดนตรีเสร็จเก็บเครื่องเสร็จก็ไปอีกร้านหนึ่งเลย แต่โชคดีที่ไม่เกิดการตามไปอีกร้านหนึ่ง และมาเคลียร์กันที่บ้าน ในช่วงนั้นอาจารย์ก็ต้องยอมรับว่าอย่างที่อาจารย์บอกไปว่า อาจารย์ยังเป็นควายอยู่ ยังไม่รู้ภาษีภาษาเอาแค่ว่าเราสนุกถามว่าเห็นแก่ตัวไหมก็ต้องยอมรับว่าเห็นแก่ตัวแต่เหตุการณ์ในครั้งนั้น สอนอะไรอาจารย์ค่อนข้างเยอะ บางครั้งบางคราวสิ่งที่ผู้หญิงทำแม่งเราก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน นี่คือความซับซ้อนของวิธีคิดของที่เรียกว่าสตรีเพศของพวกเรา นะแล้วอาจารย์ก็โวยวายอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถามว่าเรียบร้อยไหมเขาคุยกันหมดแล้วว่าคือ ก็ปีกันหมดแล้วว่า แต่ตอนนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ามีแค่คนเดียวที่สามารถเข้าไปหาอาจารย์โดยที่มีกุญแจแต่อาจารย์ก็ยังแรดอยู่เลิกงานปุ๊บก็แรดไม่มีอะไรทำใช่ไหมเลิกเล่นดนตรีเสร็จไปไง ร้านข้าวต้มร้านข้าวต้มแล้วไงห้องสี่เหลี่ยมมันก็วนอยู่แค่นี้แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกพวกเรานะว่า ความเงียบของเราหรือว่าการที่เราไม่ต้องไปโต้แย้งกับ สตรีเพศหรือว่าเสด็จเมียของพวกเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วดีที่สุดทำให้ครอบครัวเดินทางไปได้แบบต่อเนื่อง แล้วสุดท้ายต่อให้เหี้ยขนาดไหนก็แล้วแต่ต่อให้แบบบ้ากามแค่ไหนก็แล้วแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตมันจะรู้สึกว่า ไม่มีความตื่นเต้นอีกต่อไปเราจะอยู่กับสิ่งนั้นแหละ อาจารย์นะผมมีเมีย3คนก็ต้องทำดีทั้งหมดเลยนะสิ่งที่อาจารย์ทำคือมันมีครั้งหนึ่งที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วก็ ไม่ได้เกิดการดักฟังแต่ไปยืนฟังเลย สุดท้ายแล้วก็ยืนเอนพิงตรงประตูอยู่ท่านี้เลยจำได้เลย <laughs> ยืนเสร็จแล้วไงเป็นไง ลูกค้า ได้กันยัง แต่วันนั้นอาจารย์บอกเลยว่า อาจารย์นิ่งมากอาจารย์เงียบมากไม่โต้ตอบไม่หือไม่อืออะไรสักคำเลย แต่มันกลายเป็นว่าสถานการณ์นั้นมันสอนให้อาจารย์ว่าอย่าไปต่อล้อต่อเถียง ผิดก็แค่ยอมรับผิดถ้าบางครั้งเมียทำผิด เมียถูก ถึงแม้ว่าเราจะถูกเมียถูกกว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังจะสอนหมายความว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ให้เมียชนะไปจบ อันนี้คือจบนี่คือนิยามของคำว่าเมียแล้วนะ ไม่รู้มันจะมีกี่เมียก็แล้วแต่ เพราะว่าโลกมนุษย์ใบนี้ก็ยังดำเนินแบบนี้อีกล้านปีผู้ชายที่มีเมียเยอะมันก็ยังสามารถมีเยอะกว่าเพราะอะไรมันเป็นเรื่องของ สัญชาตญาณผู้ชายที่แข็งแรงกว่าหาเงินได้เยอะกว่าดูแลข้าวปลาอาหารดูแลเขาได้ดีกว่าเขาก็จะสามารถทำแบบนั้นได้นั่นคือปกติ นะเพราะนั้นอาจารย์จะไม่ใช่เป็นผู้ชายที่แบบไอ้ผิดศีลธรรมมึงเมียเยอะไอ้เหี้ย มนุษย์เป็นคนสร้างกฎเกณฑ์บนโลกใบนี้ขึ้นมาทั้งหมดเลย มนุษย์เป็นคนสร้างนิยามทั้งหมดขึ้นมาเพราะนั้นถ้าเรามองถึงเรื่องของแก้ผ้าออกให้หมดเลยแล้วเอาเรื่องของสัญชาตญาณดิบเข้ามา ถ้าอะไรทำแล้วไม่เดือดร้อน ทำไปเถอะ เพราะนั้นในเรื่องของ ครอบครัวอาจารย์เอาเท่านี้แล้วกันนะอย่าคิดจะควบคุมลูกอย่าคิดจะควบคุมคู่ ปล่อยสบายๆเราก็จะไม่หนัก แล้วก็เดี๋ยวเข้าในเรื่องของ การบุญก่อนพูดเพลินไปหน่อยนะหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าหดหู่กับข่าวคราว ที่มันเข้ามา กระทบความรู้สึกของเรา จำไว้ว่าพระสงฆ์ก็ยัง มีความรู้สึกเกี่ยวกับรูปรสกลิ่นเสียง นั่นคือความปกติจำไว้ว่าพระพุทธเจ้าส่งมาเพียงหลักธรรมไม่ได้ส่งอะไรมาทั้งนั้นเลย แล้วที่ส่งมาทั้งหมดจะเป็นร้อยข้อพันข้อ ที่ใช้ได้จริงๆแล้วใช้ได้แบบเข้มข้นไม่เกิน10ข้ออาจารย์กล้าพูดเลย ไม่ต้องอะไรเยอะ นะ ท่านใดอยากจะร่วมบุญกับโครงการสะพานบุญวีลแชร์แห่งบุญในครั้งนี้ 1208980765 อาจารย์จะรวบรวมเงินบุญ เงินบริจาคเงินสมทบท่านใดอยากจะร่วมบุญซื้อรถวีลแชร์ให้กับโรงพยาบาลแหลมฉบังให้กับคนป่วยคนยากไร้ที่โรงพยาบาลนี้ ก็ตามเบอร์บัญชีนี้แล้วอาจารย์ไม่ได้ไปขึ้นทะเบียนจดทะเบียนเป็นสถาบันการกุศลใดๆทั้งสิ้นก็ยังเป็นชื่อสุพิชยา ลวะเปารยะ ขณะที่ เจ้าอาวาสบางรูปปั่นสล็อตอยู่ หมดเงินไปเป็นแสนเป็นล้านโรงพยาบาลรัฐบาลยังต้องการเครื่องช่วยหายใจเพื่อจะไปต่อยอดให้กับอีกหลายๆชีวิต ขณะที่เจ้าอาวาสมีเงินอยู่ในคลัง100-200 ล้าน โรงพยาบาลรัฐในเมืองไทยต้องการเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูงอีกมหาศาล ขณะที่เจ้าอาวาส มีเมียมีอีกหลายๆคนที่ยังสะสมความโสดอยู่ เพราะนั้นโลกนี้มันกลับตาลปัตรจำไว้ว่าศาสนาเรายากที่สุด ทุกศาสนามีเมียได้มีครอบครัวได้แต่ศาสนาพุทธต่างออกไปนะเพราะฉะนั้น โครงการนี้อาจารย์ทำมา 2-3 ปีแล้วน่าจะ3 ปีถึง4 ปีหรือเปล่าไม่รู้ได้รถมาหลายร้อยคันมากอาจจะถึง เกือบหลักพันแต่ตอนนั้นไปช่วยเด็กๆพิการแต่ครั้งนี้อาจารย์ได้คุยกับลูกศิษย์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเป็น ตัวเชื่อมระหว่างเรา กับคนป่วยที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่อย่างน้อยให้ชีวิตเขาได้ดีขึ้นสักนิดนึงก็ยังดี หลายๆท่านมีความเชื่อว่าทำบุญที่วัดยิ่งบริจาคเงินให้วัดมากเท่าไหร่ชีวิตเราก็จะโชคดีแต่สุดท้ายไปตันที่ เจ้าอาวาสไม่ได้เกิดการส่งต่อแต่ก็มีเจ้าอาวาสหลายๆรูป ส่งต่อเงินเหล่านี้ให้กับหลายๆชีวิต เอาไปดูเด็กกำพร้าเอาไปดูเด็กยากจน เด็กๆที่ไม่มีโอกาส อันนี้อาจารย์บอกเลยว่านี่ได้อานิสงส์สูงมาก แล้วเคยสังเกตไหมว่าทำไม มหาเศรษฐีเศรษฐีส่วนใหญ่ต้องทำบุญให้กับโรงพยาบาลให้กับคนยากคนจน นี่คือกฎ คนรวยเหล่านี้รู้กฎเหล่านั้นเขาเลยช่วยเหลือแต่โรงพยาบาลลองสังเกตดีๆเพราะมันคือบุญใหญ่การได้ช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันคือบุญใหญ่สุดสูงสุด ศาสนาเรานำเพียงหลักคำสอนมาใช้แค่นั้นเองนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าส่งมา เพราะฉะนั้นไอการที่เราจะไปปล่อยนกปล่อยปลา อาจารย์ก็ไม่เห็นด้วยขณะที่อาจารย์พูดอาจจะมีคนเดือดร้อนอยู่แต่จำไว้ว่า ไม่ต้องปล่อยก็ได้เราซื้ออาหารนกจากที่จะซื้อนกมาปล่อยจับนกมาปล่อย ขายอาหารนกขายอาหารปลาก็มีรายได้เช่นเดียวกันตรงนี้ได้อานิสงส์บุญแรงกว่าเยอะเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดา อะไรที่เราสร้างสมมาเนี่ย อาจารย์บอกเลยมันจะส่งผลให้เรา ชีวิตเราดีขึ้นโดยตรงมันเหมือนกระจกเมื่อเราทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้นเราก็จะดีขึ้น แต่มันกลับตาลปัตรกลายเป็นว่าพวกเรามีความเชื่อว่ายิ่งทำบุญกับพระกับเจ้าหรือว่าสถานที่วัดนั่นศักดิ์สิทธิ์แต่จำไว้ว่าพระสงฆ์ก็ยังเป็นมนุษย์แค่นั้นเอง อาจารย์พูดแรงไปหรือเปล่าไม่ทราบแต่อาจารย์หมายความว่าแต่ก็ทำบุญได้ พระสงฆ์ไม่ได้ใช้เงินเยอะแยะขนาดนั้น เอาแค่อยู่เพื่อจะส่งต่อหลักคำสอนแค่นั้นเองนั่นคือจุดประสงค์ที่พระพุทธเจ้าส่งต่อให้พวกเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย อาจารย์ต้องบอกนะว่าท่านใดไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนจงเปลี่ยนที่กระเป๋าสตางค์ คุณคาเมดะจุนอิชิโร่บอกเลยว่ากระเป๋าสตางค์ เป็นเหมือนบ้านเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเรา คุณคาเมดะเป็นที่ปรึกษาให้กับ นักธุรกิจทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาสังเกตว่าคนรวยส่วนใหญ่ใช้กระเป๋าสตางค์ประธานนักธุรกิจใช้กระเป๋าสตางค์ทรงยาวทรงสวยเพราะฉะนั้น ของอาจารย์เทพ นายช่างชั้นครูระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้กับเราแล้วนี่คืองานมือ 100% handmade 100% หนังอย่างดีจากประเทศอิตาลีอาจารย์หนึ่งกล้ารับประกันในเรื่องของการเย็บการตัด ตลอดการใช้งาน มันมีกฎใหญ่ๆอยู่2กฎกฎแรกคือกฎคูณ200ให้เอาราคาของกระเป๋าคูณ200เข้าไปนั่นคือรายได้ต่อปีของเรา กฎข้อที่2ขอให้เป็นกระเป๋าสตางค์รูปทรงยาวแบบนี้เท่านั้น กระเป๋าสตางค์ทรงพับคุณครับไม่ได้ บอกว่าเป็นกระเป๋าที่รูปทรงทำให้เงินอึดอัดเพราะฉะนั้นเรื่องของกระเป๋าสตางค์ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อถ้าเป็นเรื่องเงิน แล้วการใช้กระเป๋าสตางค์ให้เอาแบงค์วันแรกที่เราใช้กระเป๋าสตางค์ให้นำ ธนบัตรที่ใหม่ที่สุดใส่เข้าไปในกระเป๋า ใส่เข้าไปให้เต็มพอดีอย่าใส่ให้ตุง ใส่ให้พอดิบพอดีแล้วหลังจากนั้นก็อธิษฐานจิตเป็นภาพให้นึกจินตนาการถึงสิ่งที่เราต้องการทั้งหมด แล้วก็เอาเงินใส่ไว้ในนี้3วันเอาไปไว้บนหิ้งพระ หลังจากนั้นก็เอาเงินไปใส่แบงค์เหมือนเดิมแต่ต้องเหลือ1ใบที่เป็นแบงค์ที่เราใส่ครั้งแรก นั่นแหละ อันนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาประจำตัวคำประกาศสิทธิ์จากฟากฟ้าบารมีแห่งครูบาอาจารย์ช่วยสร้างให้ชาวราศีสิงห์จงพบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้โชคได้ลาภใหญ่มีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านที่ละขา